いいわよ。降参してもいいのよ。やればできるじゃない。聞いてるわよ。どう？弱点直撃よ。撃破したわ。この調子でいくわよ。聞いてるわよ。
โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม World of Tanks Blitz เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังนะครับที่มีชื่อว่า Helsing นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่มาจากหนังเช่นกันนะครับ reference มาจากหนังนะ ซึ่งในหลาย ๆ คลิปนะครับ ผมก็ได้ทำการรีวิวไปครบทั้งแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ Dracula Lycan Gravedigger Smasher นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคิวถึง Helsing นะครับ ซึ่ง Helsing เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับ Dracula นะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ประมาณนั้นนะครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ที่มีอีเวนต์ครั้งแรกนะ แล้วก็มีรถถังคันอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับ พร้อม Lycan ด้วยนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่รู้สึกว่าจะมาจากหนังนะครับ ที่ที่มาจากหนังแล้ว passive ที่ unique มากๆนะครับ โอเคเรามาเกริ่นกันสำหรับ Helsing นะครับ ซึ่งเจ้า Helsing กับ Dracula เนี่ยมันมีความสามารถที่ต่างกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดู Dracula นะ Dracula มันจะมี passive ก็คือสามารถซ่อมตีนตะขาบได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ passive ของ Lycan นะ Lycan เนี่ยจะเป็น passive ที่ถ้าเกิดว่าถึงจะยิงเข้าโดนอุปกรณ์ภายในนะครับ ที่สำคัญนะ อุปกรณ์จะไม่มีวันพังนะ ยกเว้นพลรถหรือพวกนี้นะ ตายได้เหมือนกันนะ แต่ก็อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ส่วน Helsing นะครับ passive ที่เป็น unique ของมันก็คือเป็น passive ยิงคู่นะครับ <laughs> ซึ่งเจ้า passive ตัวนี้นะครับจะทำให้ Helsing เนี่ยเป็นตัวที่ยิงออกไปได้พร้อมกันนะครับ ทั้งหมด สอง นัดภายในเวลาไม่ไม่ถึงวินาทีครับ ยิงออกไปเพี้ยวๆเลยนะ นอกจากตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบัน Helsing นะครับเป็นรถถังคันเดียวที่สามารถยิงได้แบบ double barrel นะครับ เป็นรถถังคันแรกเลยในเกมนี้เลยนะครับ ใน World of Tanks Blitz นะ ซึ่งถ้าบอกว่าใน พี ซี มีไหมใน พี ซี ก็มีนะครับ Double Barrel ซึ่งอันนั้นคือเป็นระบบพิเศษของเขาเลยนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะ ซึ่งระบบใน Blitz จะเป็นระบบที่คลิกครั้งเดียวแล้วยิงออกไปทั้งสองนัดนะครับ แต่ของใน พี ซี ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ต้องคลิกค้างถึงจะยิงพร้อมกัน สอง นัด แถมมี delay อีก ก็ Helsing นะครับ ก็จะเป็น Tank Destroyer นะครับ tier เจ็ดของ Hybrid นะ ก็จะมีความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพัน ถ้วนนะครับของป้อมปืนนะครับ แป สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ก็ตัวถัง หกสิบ สี่สิบ สี่สิบ ก็ถือว่าบางสมใจนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือ slope ของเกาะทำให้สามารถที่จะมีพื้นที่ได้เล่นอยู่นะครับ แล้วก็เด้งมีโอกาสเด้งได้สูงมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ถ้าไปเจอ tier สูงกว่าก็คงไม่ไหวอยู่ดี ติดปืนเป็นที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ Twin X Barrel Mod หนึ่งนะ กดดู Passive เลยนะครับ Passive ก็จะเป็นกระสุนคู่นะครับ ยิงกระสุนสองนัดพร้อมกันอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็เป็น Passive Unique ของมันนะครับยิงกระสุนหนึ่งซองเนี่ยจะมีทั้งหมดสองนัดนะครับ แต่ยิงออกไปก็คือแค่ครั้งเดียวนะครับ ยิงออกปั้งๆเลยนะ แล้วก็เวลาบรรจุซองกระสุนนะครับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับ เวลาบรรจุกระสุนระหว่างนัดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะ ก็คือมี delay แค่นิดเดียวเท่านั้นไม่ถึงวินาทีนะ เวลาเล็งอยู่ที่ สามจุดหก วินาทีนะครับ การกระจายกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้าสี่ ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งถือว่าถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ดี พี เอ็ม ดีพอสมควรเลยนะ ในตามระดับ tier นะครับ ซึ่งถือว่า ขั้น top tier เลยนะความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า หกสิบ ถอยหลัง สิบห้า เฉลี่ย สามสิบเก้า ก็ถือว่าความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ยถือว่าเร็วใช้ได้เลย แต่ความเร็วเฉลี่ยนี่อาจจะแอบน้อยไปหน่อยเนาะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะ เพื่อที่จะสามารถ เดินทางได้เร็วเร็วมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่แปด องศาต่อวินาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ถือว่าน้อยด้วยซ้ำนะครับ แอบน้อยเลย กับอัตราการหมุนป้อมปืนที่ สิบเก้าจุดสามเก้า นะครับ ป้อมปืนหมุนช้ามากๆนะ เพราะฉะนั้นคือการโดนล้วงหรือว่าการหันตัวเนี่ย อาจจะมีความลำบากแล้วล่ะ เนื่องจากว่า ถ้าเกิดพอเราเป็นปืนคู่นะครับ เป้ามันอาจจะค่อนข้างที่จะบานเนาะ และคือตัดภาพมาที่เราต้องขยับตัวบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเป้าบานเนี่ยคือเป็นอุปสรรคสุดๆไปเลยนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องพึ่ง ไอ จี นิดหนึ่งนะ เรามาดูลายพรางของ Helsing นะครับ ซึ่ง Helsing ก็นะ ดูหล่อเท่มากเลยนะครับ ซึ่ง Helsing เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็น่าจะได้อ้างอิงมาจากหนังเรื่อง Van Helsing นะครับ ที่ พระเอกโลแกนนะครับนะ ก็เห็นได้เลยว่าด้านด้านตัวถังด้านข้างนะครับ มีการ spoil หนังไว้เรียบร้อยนะ ใครไม่เคยดูผมแนะนำให้ไปดูนะครับ เป็นหนังที่ก็ถือว่าสนุกมากๆนะ แล้วก็หักมุมเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นลายพราง Legendary นะครับ จะเป็นลายพรางที่ชื่อว่า Raven นะครับ อีกาดำนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าดูสวยขึ้นเยอะนะแถมด้านข้างนี่เปลี่ยนเป็นนกอีกาแทนนะ แล้วก็ติดผ้ามาอีกนะ แล้วก็เปลี่ยนไฟนะครับ จากสีเมื่อกี้น่าจะเป็นสีฟ้านะ เปลี่ยนเป็นสีแดง เข็มหมุดแล้วพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ หมุดเหล็กตอกอกเลยตายเลย แล้วก็มีโซ่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Helsing Raven ยุทธปัจจัยนะครับก็จะมีเร่งเครื่องก็เอาเร่งเครื่องไป ยุทธภัณฑ์นะครับก็จะเป็นโพลถังสิบสามเร่งเครื่องสิบนะครับ ส่วนกระสุนก็จะมี เอ พี เอ พี ซี อาร์ แล้วก็ เอช อี นะครับ ก็ปืนมีสองนัดก็เอาไปหารสองนะครับ ก็เป็น ห้าสิบหก สามสิบ สิบสี่ นะ ส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็น เสริมเจาะนะครับ ชิ้นส่วนปรับปรุงมองไกลเล็งไว เสริมเกราะนะ เพิ่มความเร็ว ปรับศูนย์ดินขาบแข็ง แล้วก็ระบบส่งยุทธปัจจัยนะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะเปลี่ยนสองชิ้นนี้มา นิดนึงนะครับ จะเปลี่ยนกลับก็ได้นะครับ ตอนนี้เล่นได้หลายทางมากๆนะครับ จะเล่นเป็นมีเดียมก็ได้ จะเล่นเป็น ที ดี ก็ได้นะ อันนี้คือแล้วแต่นะครับ แต่เซตที่ผมบิ้วมาเป็นเซตแบบไฮบริดนะครับ ก็คือยืนหน้าได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้แคมป์จนมากเกินไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงสามารถใส่อันนี้ได้นะ ถ้าใส่เป็นเลงสองชิ้นก็สามารถเล่นแถวหน้าหรือว่าแถวกลาง sniper ได้อย่างสบายใจนะ แต่ใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคนะ ก็สำหรับ Helsing นะ ซึ่งวันนี้เรามีปกติกับแรงโน้มถ่วงคืนชีพนะครับ ก็เดี๋ยวไปทั้งคู่เลยนะครับ โอเค let's go ตอนนี้เราอยู่กันในเกมนะ อ่าเล่นลายมีเดียมมันๆเลยแล้วกันนะครับ มันไม่ได้มีอะไรปัญหามากมายนะ แต่ว่าตอนนี้เราเป็น tier สูงซะด้วย เราน่าจะพอที่จะต่อกรได้นะครับ แต่ตอนนี้ Heavy ไม่ได้มานะ เราไม่รู้ว่าศัตรูจะไปทางไหน เพราะว่าศัตรูเนี่ยมี Heavy มากกว่า แต่เขาไม่มีทางรู้อยู่ดีนะ อาจจะไถทางนี้ก็ได้ โอเค
降参してもいいのよ。
ยิงออกไปก่อนนะ คือถึงว่ามันจะเป็นระบบที่ยิงแบบยิงคู่นะครับ แต่ข้อเสียพี่แกก็มีนะ เพราะว่า นัดแรกมันอาจจะโดน แต่นัดสองมันอาจจะไม่โดนก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ นัดที่สองอาจจะโดน นัดแรกอาจจะไม่โดนก็เป็นไปได้นะครับ หลังมาต้องรีบขึ้นก่อนเลย
やればできるじゃない。
โอ้ย หวานหวานเลยนะครับ หวานหวาน แต่ข้อข้อเสียคือเจ้าตัวนี้ไม่สามารถใช้อะดรีนาลีนได้นะ นั่นคือข้อเสียที่แบบ ค่อนข้างสาหัสอยู่ เพราะว่า
いいわよ。
อะ อะโอ้ เพื่อนระเบิดไปแล้ว คือมันค่อนข้างสาหัสเพราะว่า มันแอบโหลดนานนิดนึงนะครับ แล้วก็มีปัญหาทางด้าน
撃破したわ。
ความแม่นบางกรณีนะแต่ถ้าอยู่ในระยะแบบนี้คือสบายนะครับ
この調子でいくわよ。いいわよ。
แต่เวลาจวนตัวนี่คือไม่ค่อยดี ไม่ค่อยโอเคเลย ดูดิ
車両を捉えたわよ。
แล้วก็ไอ้ ศูนย์จุดสองห้า เมื่อกี้มันสะบัดแล้วมันจะไม่ค่อยโดนนะครับ
ちょっ
ชอตโตมาเตะ
とやればできるじゃない。
ระเบิดไปก่อนเลย ฮันเตอร์มาแล้ว
どう？
อืม
弱点直撃よ。
ซัดหัวเลย หัวหลุมเลย
降参してもいいのよ。
ต้องทำมุมนิดนึง
ふふん、余裕よ。
easy ครับ
ゆう。
บอกได้เลยว่า so easy มาก คือต่อนัดเราอ่ะ มันประมาณ ร้อยถึงสองร้อยครับ พอยิงรวมๆกันมันก็แบบ โอ้ โชคดีก็นัดละสองร้อยอัพก็ประมาณสี่ร้อยกับห้าร้อยมันเยอะมากเลยนะครับ เก้าวินาทีได้ขนาดนี้ ธรรมดาตรงไหน
降参してもいいのよ。
เอาเลยเพื่อน เมื่อกี้เรายิงไม่เข้าแล้วเราพลาดไปแล้ว <laughs> มัวแต่เล็ง อะไรวะเนี่ย ทีมอะไรวะเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ แค่อยู่นะครับ คิวไปสี่ตัว ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย ประมาณนี้ tier จริงๆ tier ประมาณนี้เนี่ย สองพัน ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ไม่ได้แย่แล้วนะ ดีมากด้วยซ้ำนะครับ อยู่กันในเกมเรียบร้อย ตอนนี้เราเป็น tier ต่ำนะ tier ต่ำที่สุดก็ แวะไป sniper แล้วกันนะ ถ้ามันจูนตัวเราก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับ ตัวนี้ เป็น ที ดี ที่เหมือน เอ็ม ที มาก รอ ถ้าเขาไม่ดันเราก็ไม่ดันนะ เพราะว่าเราไม่ใช่ เอ็ม ที ไม่ใช่ แอล ที ไม่รู้ว่ายังไง ออกไปก่อนเลยนะครับ เผื่อ เอส เอ็ม วี ห้าหก มาอยู่แถวนั้นสัก โดนสักนัดสองนัดก็น่าจะโอเค เห็นไหมเมื่อกี้ กระสุนมันเบี่ยนเบนแบบ ไปเยอะเลยนะครับ อุ้ย ที ดี ขึ้นมาแฮะ ที ดี เทียแปดซะด้วย โว้โว้ เล่นแนวหน้าเลยครับ เป็น เอ็ม ที ได้นะ เราผ่านตัวเป็น เอ็ม ที ได้ เหลือเชื่อไหมล่ะ ผมก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะ ผ่านตัวเป็น เอ็ม ที เนี่ย แต่คือข้อเสียคือเลือดน้อยนะ ลดน้อยมากพันเดียวเอง น้อยกว่า เอส ซี บัน ซี เอส ซี บัน ซี นี่ว่าน้อยแล้วนะ
弱点はここね。
เราน้อยกว่าเว้ย แต่เราเน้นแบบ เน้นจังหวะยิงเอา
ここが正念場よ。
เห็นไหมโอ้โห สี่ร้อย
気を抜かないでね。やった。
สบายสบายครับตอนนี้ ค่อยๆเล็มหัวไป
車両を捉えたわよ。
ความสามารถพิเศษคือการเล็มหัวแบบ unlimited เล็มหัวได้ทุกเก้าวิ อ้าว ยิงพลาดก็โดนล็อกเก็บไปเลย
予想通りね。さすが私。
โอเคได้ โอ้ย สบายเลยทีนี้ ทีมเล่นดีนะเนี่ย ปกติทีมไม่ดีขนาดนี้เลย โอ้โห เอ็ม ที นี่มัน เอ็ม ที ชัด ดูดิ ความเร็ว หกสิบ ฮัลโหล ล็อก หกสิบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นทีเผลอนะ ตอนนี้เราเล่นทีเผลอดีกว่า อืม
ふふ、弱点はここね。
พลาดเหรอพลาดไม่ได้นะอยู่คนเดียวนะเนี่ย
撃破したわ。この調子でいこうよ。
ตรงเนี้ย โดน
弱点はここね。
โดนเล่นเรื่อยๆ ถ้าไม่ถอยหรือว่าไม่ดันมาก็คือจะโดนสแปมเรื่อยๆ ซึ่งไม่น่าใช่เรื่องดี จะรอดไหมครับคนนี้เนี่ยที่เล่นไทเกอร์เนี่ย
降参してもいいのよ。
เขาจะมีอนาคตที่ดีสำหรับสายนี้หรือเปล่านะ ต้องมารอให้กำลังใจเขากันนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาจะเล่นได้ดีมากขึ้นในอนาคตหรือเปล่า อาจจะจับทางไม่ได้นะครับ เป็นปัญหามาก เพราะว่าถ้าเขาดันมาตั้งแต่แรกก็พอสู้ได้อยู่นะ อืม สองพันหกแปดสิบเอ็ดนะ ไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะ ติดท็อปเลย โอ้ แอนนี่ จริงสู้คู่แอนนี่ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าของทีมฝั่งศัตรูนะว่า อันนี้คือเขายังเป็นขนมให้เราเคี้ยวได้อยู่เลยนะครับ เนี่ยเป็นปัญหามากสำหรับหลายๆอย่างในเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ฝีมือยังน้อยนะครับ เร่งฝึกฝนให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหาในอนาคตนะ มันจะเล่นไม่ได้เอานะครับ
くわよ。
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันใน Gravity Sing นะ เสียดายมากที่ได้เป็น tier ต่ำนะครับ เพราะว่าพอมา tier ต่ำเนี่ยเล่นยาก tier สูงจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ แถมใน tier แปดนี่มีแต่แบบพวกแบบ ซูเปอร์ ซูเปอร์ไซย่ากันเลยแต่ละคนนะ ซึ่งน่ากลัวมากๆนะครับ โอ้ยแย่ละทีนี้ ล็อกหัวยิงเลย โอ้ย้อนด้วย
この調子でいこうよ。
แค่ tier เจ็ดก็เป็นตัวที่ถือว่าค่อนข้างน่ารำคาญนั่นแหละ ค่อยๆดัน ค่อยๆโถมแล้วกัน หวังว่าจะ ไม่โดนอะไรหนักมาก
どう？
โอ้ย
弱点直撃よ。
อุ้ยเป็นปัญหาว่ะ ตัวนี้เป็นปัญหาในการเวทีซิ่งนี่ว่ะ อุ้ย
ここが正念場よ。
เห็นปะเฮ้ย ปัญหาแล้วแย่แล้ว
気を抜かないでね。
เจ้าตัวนี้ Helsing Helsing เล่นไม่ได้เลยนี่หว่า ใช้ passive ไม่คุ้มเลย ทีนี้
やればできるじゃない。
อืม เอาแล้วครับท่านผู้ชม passive Helsing ไร้ประโยชน์ในโหมดนี้มา เพราะมันเด้งเกินอ่ะ
所詮
เนี่ย มันมันต้องแบบกดต่ำเลยอะซึ่งกดต่ำบางทีมันก็มีโอกาสยิงไม่โดนสูงด้วย
カチューシャ戦術は敵ではないわね。
กดต่ำ <laughs> แรงถีบ แรงถีบดินมาก นี่ปืนแปดห้านะเนี่ย อ่าแรงต่ำนะครับ อุ๊ย เฮ้ย มาจากไหนอะ เย้ อย่างน้อยก็ ไม่ตายนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หรือว่าต้องระยะประชิดเลยนะ ลองดูนะครับ
ちゃんと狙いなさいよ。
ไม่ได้หรอ โอ้โอ ถอยเลย ต้องรีบถอยเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ยิง
ふふ、
เออ ถอย ถอย ถอย
弱点はここね。
ถอยยาว ถอยยาว ถอยเข้าเมืองไปเลย ขอบใจ เห็นไหมเกาะเรายังแข็งอยู่นะ เกาะแปดสิบอะแต่ทำมุมขนาดนี้นี่หนามากเลยนะครับ ตาม slope แบบ ถ้าองศามันดีหน่อยมันก็จะเด้งรัวๆเลยนะ ถ้ายิงไม่ดีนะ อันนี้คือ เป็นเรื่องที่ดีมากที่คนออกแบบ Helsing จะทำแบบนี้ อืม
弱点はここね。
โหต้องเล็งดีๆเลยนะ
撃破したわ。
ต้องเล็งแบบเล็งแม่นๆเลยครับอยู่นิ่งๆเลย
この調子でいこうよ。どう？弱点直撃よ。
นัดเดียวอะ ย้อนกลับด้วย ไม่งั้นก็ต้องแบบชิดบ้าน เหมือนแบบ point of shoot ต้องแบบมีที่มีกำบังไว้ให้แบบเผื่อเวลาเด้ง
どう？
โอ้ย
弱点直撃よ。
ยากว่ะ ยากมากเลยเนี่ย ทางนี้ถือว่ายากมาก อุปสรรคสุดๆ ล็อกเลย ตอนนี้จะได้ยิงแรงขึ้น
砲撃。
ชนเลย อื
ふふ、
ม
余裕よ。余裕。
โอ้ยิงไม่โดน โอ้ อุ้ย สไลด์เลย ไปเลยทุกคน ตอนนี้ผมพร้อมได้ perk ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแบบต้องรีบไปโยโร่ซะหน่อย เอาปลาเด้งเข้าไป
撃破したわ。この調子でいこうよ。
หนุ่ม อุ้ยพลาดแล้ว มาเด้
痛いがなんてことしてくれたのよ。
เออ ยิงไม่เข้า
狙いなさいよ。
ผมก็ไม่ได้แข็งเนี่ย โย่ <laughs> กระเด้งกันหมด เออ คืนชีพแล้ว แต่ เกมน่าจะจบแล้วครับ เร็วมาก ทีมดีเกินนะครับ นี่เป็นปัญหาของทีมดีเกิน สามพัน dam เหลือเชื่อครับ ชีวิตชีวิตเดียว สามพัน dam ก็จะประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดใหม่ปั๊บ มี perk มี skill นี้น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Helsing นะครับ ตอนนี้นะ tier เจ็ด เป็น tier เจ็ดตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ มันถือว่าอยู่ในเข้าขั้น โอ พี เลยแหละนะครับ แต่แค่ว่าข้อเสียก็มีนะ เพราะว่าเลือดมันน้อยไง คือบางทีถ้าเกิดว่าเจอแบบ Smasher เนี่ย ยัด เอช อี ใส่นี่ก็ทีเดียวก็บินได้นะ เพราะตัวนี้ไม่มี ตัวซับ ระเบิดนะครับ นั่นคือปัญหาเลย ซึ่งผมว่า Helsing นะครับ มีโอกาสได้จากไหนนะครับ ก็ หลายทางนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้จากกล่องนะ หรือไม่ก็แบบสุ่มได้พวกนี้นะครับ ก็จะ ง่ายกว่านะครับ แต่บอกว่าแนะนำให้เล่นไหมก็อาจจะไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Helsing เนี่ยมันเป็น แค่ tier เจ็ดธรรมดานะครับ เก็บเงินอะไรไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปนะ ก็การได้เงินมันประมาณแค่ ห้าหมื่นนะครับ ถ้าไม่มี พรีเมียมนะ มีพรีเมียมก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ก็ถือบอกว่าเยอะ ถ้าบอกว่าเยอะไหมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่คือมันก็ต้องเล่นแบบสุดตัวนะครับ มันตานี้ได้แค่ สามหมื่นแปดพัน เอง ต้องมี อีกเยอะนะครับ ก็คือถึงจะเล่นดีมากก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ฟาร์มเหรียญได้ไม่ได้โอเคขนาดนั้นนะ ยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Helsing นะ ก็จะเพียงพอไว้เท่านี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ